รวยไวสไตล์จีน กฎเหล็ก 18 ข้อของเผ่าพันธุ์ที่สร้างเศรษฐีมากที่สุดในโลก วิธีคิด วิธีทำ และวินัยลับที่ทำให้คนจีนสร้างตัวไว เติบโตเร็ว และรวยได้รุ่นต่อรุ่น บทนำ ทำไมชาวจีนรวยเร็วที่สุดในโลก ถ้าคุณสังเกตดีๆ คุณจะพบความจริงหนึ่งอย่างที่ไม่เคยเปลี่ยนมาตลอดหลายร้อยปี 1. ทุกที่ที่มีโอกาสทำเงินจะมีคนจีนอยู่ก่อนเสมอ 2. ทุกเมืองใหญ่จะมีย่านคนจีนเป็นศูนย์กลางเศรษฐกิจ 3. ทุกประเทศจะมีเศรษฐีเชื้อสายจีนประสบความสำเร็จโดดเด่น 4. ทุกตลาดจะมีคนจีนเป็นผู้ค้ารายใหญ่ หรือผูกห่วงโซ่อุปทานทั้งหมด นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่คือหลักวิธีคิดและระบบการใช้ชีวิตที่สร้างความมั่งคั่งแบบจับต้องได้จริง คนจีนไม่หวังรวย แต่เขาสร้างความรวยขึ้นมาทีละก้อน ทีละขั้น ทีละรุ่น แบบแม่นยำและเป็นระบบมากที่สุดในโลก บทความนี้จะพาคุณลงลึกถึงแก่นแท้การสร้างตัวแบบจีนแบบละเอียดที่สุด แบบที่เข้าใจแล้วชีวิตคุณจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป 1. คนจีนรวยไวเพราะไม่กลัวเริ่มจากศูนย์ แต่กลัวอยู่ที่ศูนย์ คนจีนมีนิสัยหนึ่งที่ชัดมาก เริ่มจากศูนย์ได้แต่ห้ามอยู่กับศูนย์นาน ดังนั้นคนจีนจะไม่รอ จะไม่ลังเล จะไม่คิดนาน จะไม่กลัวงานเล็ก จะไม่ขายของกำไรน้อย เขาเชื่อว่ากำไรเล็กๆ ก็เป็นกำไร ยอดขายเล็กๆ ก็เป็นยอดขาย ลูกค้าแรกคือก้าวแรกสู่พันลูกค้า เพราะการเริ่มต้นไม่จำเป็นต้องใหญ่ แต่ต้องขยับทันที คนจีนเชื่อในแรงเสียดทานแรกของการเริ่มต้น ใครเริ่มก่อนรวยก่อน ใครลงมือก่อนกินตลาดก่อน ใครจับโอกาสก่อนเป็นเจ้าตลาดในอนาคต 2. คนจีนเชื่อว่าเงินไม่หายถ้าอยู่ในสินทรัพย์ คนจีนไม่เก็บเงินไว้นิ่ง ๆ ความเชื่อคือ เงินที่อยู่นิ่งเท่ากับเงินที่กำลังตาย เงินต้องทำงานไม่ใช่เรา หลักการคือ เก็บเงินลงทุนทันที ขยายต่อทันที ปั่นรอบต่อเนื่อง นี่คือสาเหตุว่าทำไมคนจีนโตแบบขั้นบันได เพราะทุกครั้งที่มีกำไร เขาไม่เก็บแต่ขยายต่อ จนเงินก้อนเล็กๆ กลายเป็นทุนใหญ่ แล้วกลายเป็นธุรกิจยักษ์ภายใน 5-10 ปี 3. ทำงานสองงานเสมอ งานหาเงินกับงานสร้างอนาคต ลักษณะเฉพาะของคนจีนคือ เขาจะมีงานสองงานคู่กันเสมอ งานที่ 1 งานที่ทำเงินวันนี้ทำเพื่อเลี้ยงตัวเอง เลี้ยงครอบครัว งานที่ 2 งานที่ทำเงินในอนาคตทำเพื่อสร้างฐานะ สร้างทุน สร้างธุรกิจ คนส่วนใหญ่มีแค่งานเดียว แต่คนจีนมีงานวันนี้และงานหลังเลิกงาน นั่นคือเหตุผลว่าคนจีนที่เริ่มจากศูนย์ สามารถสร้างร้าน สร้างตลาด สร้างโรงงานได้ภายในเวลาไม่กี่ปี 4. คนจีนยอมลำบากตอนต้นเพื่อสบายตอนปลาย นี่คือหลักคิดที่ทำให้เขารวยเร็วคือ จงใช้ความลำบากซื้ออนาคตที่ดี คนจีนหนักตอนต้นเพื่อจะเบาในอนาคต ในขณะที่หลายคนเลือกสบายตอนต้นแล้วหนักตอนปลาย คนจีนยอมเหนื่อย 5-10 ปี เพื่อให้ชีวิตอีก 40-50 ปีสบาย นี่คือการคิดแบบยาวที่คนทั่วไปไม่ทำ 5. คนจีนเก็บเงินแบบโหด แต่ลงทุนแบบกล้า 3 นิสัยที่ทำให้คนจีนรวยไวกว่าคนอื่นคือ 1. ประหยัดแบบไม่อายใคร กินง่ายใช้น้อย เน้นเก็บทุน 2. ลงทุนแบบใจนักสู้ เปิดร้าน ซื้ออุปกรณ์ ซื้อสินทรัพย์ ซื้อสต็อก เริ่มธุรกิจ ทำรอบเงิน 3. ขยายทันทีเมื่อมีโอกาส ไม่รอ ไม่กลัว ไม่ช้า เพราะคนจีนรู้ดีว่าเงินทุกบาทต้องทำงานให้หนักกว่าเจ้าของ 6. คนจีนมีจิตวิญญาณของพ่อค้าในสายเลือด จะสังเกตได้ว่าคนจีนส่วนใหญ่มีทักษะการซื้อขายโดยธรรมชาติ โตมากับการช่วยพ่อแม่ขายของ เก็บเงินทอน เรียนรู้ต้นทุน เข้าใจขาดทุนกำไร พูดกับลูกค้า บริหารสต็อก เจรจาต่อรอง ทักษะเหล่านี้ฝังลึกในชีวิตเด็กจีน จนกลายเป็นสัญชาตญาณพ่อค้า นี่คือเหตุผลว่าทำไมเด็กจีน 18-20 ปีทำธุรกิจได้ ในขณะที่คนทั่วไปเริ่มคิดเรื่องงานตอน 25 7. คนจีนรวยแบบครอบครัวไม่ใช่รวยแบบตัวคนเดียว นี่คือเคล็ดลับที่เปลี่ยนชีวิต คนจีนไม่รวยคนเดียว แต่รวยทั้งม่าน เขาจะช่วยกัน เปิดร้านด้วยกัน ลงทุนด้วยกัน เก็บเงินรวมกัน มีเงินกลางของครอบครัว สร้างธุรกิจเป็นทีม ขยายเป็นเครือญาติ สร้างอาณาจักรหลายเจเนอเรชัน เพราะเขารู้ว่าครอบครัวที่รวมพลังเท่ากับธุรกิจที่ใหญ่กว่าใคร 8. คนจีนไม่กลัวงานหนัก แต่กลัวไม่คุ้มทุนที่ลงไป คำสอนของคนจีนรุ่นเก่าคือ จะเหนื่อยแค่ไหนก็ได้ ขอให้เหนื่อยแล้วได้เพิ่ม คนจีนไม่กลัวเหนื่อย แต่กลัวเหนื่อยฟรี กลัวเหนื่อยแล้วไม่โต กลัวเหนื่อยแต่ไม่มีผลลัพธ์ นี่ทำให้เขาคิดแบบต้นทุนกำไรตลอดเวลา ทุกการลงแรงต้องมีกำไรระยะยาว นี่คือทักษะเชิงธุรกิจที่ฝังอยู่ในเลือดของคนจีนทุกคน 9. คนจีนมีนิสัยค่อยๆรวย แต่รวยแบบไม่ถอยกลับ คนจีนอาจเริ่มช้า เริ่มเล็ก เริ่มแบบบ้านๆ แต่ทุกก้าวไม่มีคำว่าถอยหลัง เพราะเขาใช้กฎว่าไม่รีบแต่ไม่ถอย คนจีนทำช้าแต่ชัวร์เล็กแต่แน่น เรียบง่ายแต่มั่นคง นี่คือวิธีที่เขายึดตลาดได้ทุกที่ในโลก 10. คนจีนมองเห็นโอกาสในสิ่งที่คนอื่นมองว่าเล็กเกินไป ทุกตลาดเริ่มจากสิ่งเล็กๆ เช่น สินค้าราคาถูก ของใช้ทั่วไป ของที่คนอื่นไม่ทำ ตลาดเล็ก ของพื้นฐาน ร้านเล็กๆ แต่คนจีนรู้ว่าถ้าควบคุมของเล็กได้ อีกไม่นานเขาจะควบคุมของใหญ่ได้ด้วย 11. คนจีนรู้จักการขยายเงียบๆ ไม่โอ้อวด ไม่โชว์ก่อนเวลา นี่คือหนึ่งในกฎที่ทำให้เขารวยเร็วที่สุดคือ ไม่อวดรายได้ ไม่โอ้อวดความสำเร็จ ไม่พูดเยอะ แต่ขยายแบบเงียบๆ เพราะเขารู้ดีว่าคนที่อวดจะถูกขัดขวาง คนที่เงียบจะเติบโตได้ต่อเนื่อง 12. คนจีนลงทุนในระบบไม่ใช่ลงทุนในสินค้า ธุรกิจคนจีนไม่ได้โตจากโชค แต่จากระบบที่แข็งแรงเช่น ระบบซื้อของถูกกว่าใคร ระบบส่งของเร็วกว่าใคร ระบบหาแรงงาน ระบบลูกค้าประจำ ระบบเครดิตในชุมชน ระบบครอบครัวช่วยกัน ระบบเงินหมุน ระบบ supply อาหาร หรือสินค้า ค้าตรง นี่คือเหตุผลว่าทำไมธุรกิจคนจีน แม้เปลี่ยน generation ก็ยังอยู่และยังโตได้เรื่อยๆ 13. คนจีนเชี่ยวชาญเรื่องความเสี่ยง เพราะเขาแบ่งความเสี่ยงเป็นชิ้นเล็กๆ เขาไม่ทุ่มหมดตัว ไม่เดิมพันครั้งเดียว ไม่ใช่คนเสี่ยงแบบบ้าบิ่น แต่เขาจะแบ่งความเสี่ยงแบบคำนวณ เช่น แบ่งทุนออกหลายส่วน ลงทุนเล็กก่อนใหญ่ ทดลองตลาดเล็ก ทดลองสินค้าใหม่แบบไม่เสี่ยงมาก กระจายธุรกิจ ทำเพิ่มทีละชั้น นี่คือทักษะที่ทำให้เขาไม่ล้มแรง แม้พลาดก็กลับมายืนได้เร็วขึ้น 14. คนจีนให้ความสำคัญกับคำว่าต้องอยู่รอดก่อนจึงจะรวยได้ ธุรกิจคนจีนมีปรัชญาสำคัญคือ ก่อนจะคิดเรื่องกำไรต้องคิดเรื่องอยู่รอด ดังนั้นเขาจะลดต้นทุนอย่างโหด บริหารเงินสดเข้ม ไม่ใช้เงินเกินตัว ไม่เก็บทุนให้หนา ไม่เปิดร้านใหญ่เกินจำเป็น ไม่ขยายก่อนมั่นใจ ทำกำไรเล็กแต่สม่ำเสมอ เพราะเขารู้ว่าอยู่รอดคือความสามารถที่สำคัญที่สุดในเกมธุรกิจ 15. คนจีนให้ความสำคัญกับลูกค้าเก่ามากกว่าลูกค้าใหม่ คนทั่วไปไล่หาลูกค้าใหม่ แต่คนจีนเพิ่มกำไรจากลูกค้าเก่า เพราะเขาไม่ต้องโฆษณา ไม่ต้องโน้มน้าว ไม่ต้องสร้างความเชื่อใจใหม่ ซื้อซ้ำบ่อย แนะนำเพื่อน เป็นฐานรายได้ระยะยาว นี่คือวิธีที่ร้านจีนเล็กๆ โตเป็นร้านใหญ่ แล้วกลายเป็นธุรกิจหลายสาขา 16. คนจีนไม่เสียดายของเก่า แต่ลงทุนของใหม่ตลอด ทุกครั้งที่มีเงินเขาจะถามตัวเองเสมอว่า เอาเงินนี้ไปทำอะไรให้โตขึ้นได้บ้าง เอาไปซื้ออะไรที่จะสร้างรายได้ต่อเนื่อง ถ้าซื้อของใช้มันเพิ่มรายได้หรือไม่ ถ้าไม่ ไม่ซื้อ คนจีนไม่ซื้อเพื่อโชว์ แต่ซื้อเพื่อเพิ่มอำนาจทางเศรษฐกิจ 17. คนจีนสอนลูกแบบสร้างรากไม่สร้างภาพลักษณ์ นี่คือความลับที่คนทั่วไปมองไม่เห็น คนจีนสอนลูกให้ทำงานหนัก อดทน คิดเป็นเงิน ไม่อายทำกิน เรียนรู้ทักษะการซื้อขาย เคารพเงิน ลงทุนตั้งแต่เด็ก ไม่ฟุ่มเฟือย มีวินัย พัฒนาตัวเองต่อเนื่อง นี่คือรากของคนจีนที่ทำให้เขาสร้างเศรษฐีขึ้นมารุ่นต่อรุ่น 18 คนจีนมีสมการรวยที่ใช้ได้ทุกยุค ทำงานหนัก เก็บเงินโหด ลงทุนเร็ว ขยายต่อเนื่อง และคิดยาว เท่ากับความมั่งคั่งรุ่นต่อรุ่น นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่มันคือวิธีคิดที่ถูกพิสูจน์มาแล้วนับพันปี บทสรุป ถ้าคุณอยากรวยเร็ว ให้คิดแบบจีน ทำแบบจีน ตีตลาดแบบจีน ถ้าคุณนำเพียงครึ่งหนึ่งของแนวคิดเหล่านี้ไปใช้ เส้นทางชีวิตของคุณจะเปลี่ยนทันที คนจีนไม่ได้รวยเพราะโชค แต่เพราะกฎลับของวินัย ความอดทน การลงทุนซ้ำ และการคิดยาว ขอให้คุณจำ3ประโยคนี้ให้ขึ้นใจครับ เริ่มเล็กก่อน แต่ไม่หยุด เงินต้องทำงาน ไม่ใช่เรา เงียบไว้แล้วลงมือ ส่วนผลลัพธ์จะพูดแทนเราเอง